ไม่ต้องถามผมจัดมาให้แล้วครับ แนวทางฟุตบอลดีๆ บทวิเคราะห์วิจารณ์มันๆ ต้องยกให้กับหินวินนิ่งนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝาก FC เหมือนเดิม แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ย เรามาสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้สักหน่อย แนวทางหน้าช่องเมื่อวานที่วางไว้ให้ตัวแรกนะครับ เป็นไบรตันพบกับบอร์นมัธไบรตันนะครับก็เบียดเก็บชัยชนะเหนือบอร์นมัธไปได้2-1ครับ ตัวนี้ก็ฟินกันไปเต็มๆและสำหรับตัวที่2นะครับคริสตัลพาเลซกับแอสตันวิลล่าครับ ตัวนี้ให้รับบทเป็นพระรองทางฝั่งของทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับ แพ้ให้กับเจ้าบ้านไปถึง4-1ตัวนี้พลาดไปครับ กราบขออภัยด้วยแล้วกัน และสำหรับคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่างวูฟพบกับฟูแล่มครับ คู่นี้ให้ไปมองบนเต็มเวลาเชื่อว่า3เมล็ดมีให้เห็นเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ครับวูฟแพ้ให้กับฟูแล่มไป2-1ตัวนี้ก็ฟินกันไปนะครับ3ตัวนะครับเข้าวินไป2พลาดไป1บวกลบคูณหารแล้วก็ยังเป็นไปในทิศทางที่บวกครับ FC ที่อยู่หน้าช่องอยากได้แนวทางดีๆมากกว่าหน้าช่องนะครับตามมาเจอได้ในครอบครัวเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่ครับในครอบครัวของเรานะครับก็ต้องบอกว่ามีทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรแนวทางฟุตบอลไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเน้นตัวชุดโครงการครับชอบแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยที่สำคัญเนี่ยเข้ามาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและเน้นย้ำอีกครั้งครับสปอนของผมเนี่ยมั่นคงปลอดภัย 100% มั่นใจได้เลยครับบอลน่าเชียร์ในวันนี้ก็จะหยิบยกพรีเมียร์ลีกมาฝากทุกคนนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยแล้วกันเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอิปสวิชครับคู่นี้ก็ผลงานไม่ดีทั้งคู่นะครับและเป็นทีมจากท้ายตารางมาเจอกันแต่วันนี้นะครับอยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดีกว่านะครับเจอกับทีมเล็กๆเนี่ยลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิด HDK เปิดมามันเบากว่านี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนใหญ่มักจะไม่ผ่านในเรื่องของกำแพงครับแต่วันนี้นะครับกำแพงมองดูแล้วอาจจะเปิดมาแรงครับแต่นะครับในเรื่องของกำแพงแบบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักจะเอาตัวรอดได้เสมอนะครับเชื่อว่าลูกแรกมาไวมีไหลอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมองไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับ และสำหรับคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์เพราะว่าคิดเพราะวิเคราะห์มาให้แล้วนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังเรียกความมั่นใจนะครับทั้ง2ทีมเลยและวันนี้แรงจูงใจของพวกเขาคือ3แต้มเป็นอย่างน้อยนะครับเชื่อว่าเกมเปิดแรกใส่กันอย่างแน่นอนเกมวันนี้นะครับคู่นี้เนี่ยสามารถออกได้ทั้ง3มุมเลยนะครับเลือกเชียร์ยากสักหน่อยวันนี้เลยอยากให้หนีไปมองในเรื่องของบนเต็มเวลาจะดีกว่านะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ย4เมล็ดก็มีให้เห็นเป็นอย่างน้อยและวันนี้ผมก็เชื่อว่า4เมล็ดก็จะมีให้พวกเราเห็นนะครับเลือกเชียร์มองบน และสำหรับคู่ที่3นะครับเป็นการพบกันระหว่าง Nottingham Forest พบกับ Arsenal ครับคู่นี้ถ้าหากว่าพูดถึงเจ้าบ้านอย่าง Nottingham Forest ครับผลงานในช่วงหลังๆของพวกเขาเริ่มลอยหลุดออกทะเลไปไกลแล้วและในนัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้ให้กับทางฝั่งของนิวคาสเซิลไป4-3นะครับส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเองเส้นทางในการลุ้นแชมป์ของพวกเขาก็น่าจะจบลงตั้งแต่ในเกมที่พวกเขาเจอกับเวสต์แฮมนะครับแพ้ให้กับเวสต์แฮมไป1-0ซึ่งเป็นเกมที่ไม่น่าที่จะแพ้เลยนะครับแต่วันนี้ยังไงยังไงนะครับก็อยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลจะดีกว่านะครับสถิติ Head to Head 3 ครั้งหลังสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 3 นัดนะครับและในเรื่องของ HDK เชิงลึกที่เปิดมาวันนี้ให้กับทางฝั่งของอาร์เซนอลก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพียงแค่เก็บชัยชนะได้เนี่ยเราก็ได้เฮกันแล้วนะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของอาร์เซนอลจะดีกว่านะครับ และสำหรับคู่สุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลพบกับนิวคาสเซิลครับคู่นี้บอกเลยว่ามันอย่างแน่นอนครับอยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับซึ่งทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการ3แต้มเพื่อการันตีในการเป็นแชมป์นะครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองก็ต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากเพื่อลุ้นติด top 4นะครับวันนี้นะครับหน้าบอลเปิดมาให้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลได้เปรียบอยู่1ช่วงตัวนะครับแต่ดูแล้วนะครับมันเป็นงานที่ยากเหมือนกันที่ต้องชนะห่างทางฝั่งของนิวคาสเซิลถึง2เมล็ดนะครับหน้าบอลเลยไม่อยากให้ไปเลือกเชียร์สักเท่าไหร่นะครับอาจจะมียกเย้าเจ้ากันไปเนาะหรืออยากไปให้มองในเรื่องของมองบนเต็มเวลานะครับคู่นี้เนี่ยเฉลี่ยแล้ว3นัดที่เจอกันนะครับ3เมล็ดมีให้เห็นเป็นอย่างน้อยนะครับเลือกเชียร์มองบนจะดีกว่านะครับเชื่อว่าคู่นี้เนี่ย4เมล็ดมีให้เห็นอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับแนวทางฟุตบอลที่วางไว้ให้ทั้ง4ตัวถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเน้นย้ำอีกครั้งนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวทางเข้าอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ